โยมบางบางคนไม่เข้าใจผิดบอกว่ามาแก้กรรมอย่างเงี้ย ที่จริงแล้วกรรมนะมันเป็นของทุกคนอยู่แล้ว เหมือนโยมเนี่ย เอาอย่างเงี้ยอย่างอาตมาจะบอกว่า พ่อแม่ลูกอย่างเงี้ย ลูกเกิดมาแขนแขนด้วนอย่างเงี้ย ถามว่าพ่อสั่งให้ลูกแขนด้วนหรือ ไม่ แม่สั่งให้ลูกแขนด้วนหรือไม่ ตัวเองคนลูกเนี่ยสั่งให้ตัวเองแขนด้วนหรือไม่ นี่ไง พ่อก็ไม่มีกรรมแต่ลูกเกิดมามีแขนด้วนอย่างเงี้ย โยมคิดดูนะ นี่คือกรรมใช่ไหม ก้าวทำไมพ่อพี่น้องยังไม่เป็นเป็นแต่คนในกอก็เป็นในกอคนเดียวอย่างเงี้ย นี่ไงที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเรามีกรรมเป็นของตัวของตัว เดี๋ยวอาตมาวันนั้นมีโยมอย่างเงี้ยมาถามอาตมาว่า ทำไมไม่ใส่แขนเทียม เขาก็บอกว่า อย่างนี้สะดวกกว่าครับหลวงพ่อแล้วผมชาติหน้าผมจะมาผมจะมีแขนเต็มไหมครับโอ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงให้เธอไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาไปเรื่อยๆแล้วเธอจะเป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุด โยตัวอย่างนี้ คนตาบอดเป็นหมอนวด พ่อก็ตาบอด หรือไปเขาจะให้เป็นคู่แต่งงานกัน เขาก็เอาสักคนหนึ่ง ให้ตาบอดน้ำใสพอเห็นข้างหนึ่งหรือเห็นลางๆคนหนึ่ง ตาบอด ตาบอดเหมือนกัน พิการทางตาเขาให้มาแต่งงานกัน แต่งงานกันลูกเกิดมาลูกตาดีเห็นไหม โยมคิดไหมว่าเอออันเนี้ยกรรมของใครของมันพ่อตาบอดแม่ตาบอดแต่ลูกออกมาตาดี เพราะฉะนั้นน่ะ แบบนี้แหละเราแขนด้วน เราไม่ต้องไปน้อยใจเพราะเรามีกรรมเป็นของตัวแล้ว เราสร้างบุญของเราใหม่ เราสร้างบุญของเราใหม่ เราปฏิบัติในบุญของเราใหม่ ถ้าเราให้ทานรักษาศีลภาวนาสวดมนต์ไหว้พระบุญนั้นจะตอบมาตายจากชาตินั้นชาตินี้เราแก้ไขไม่ได้แล้วอย่างดีก็ใส่แขนเทียม ชาติหน้าเราให้มันเต็มไปเลยอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่พุทธเจ้าสอนในเชื่อเรื่องกรรมไม่ได้สอนที่อื่นเลยสอนปัจจุบันนี่แหละ ปักแหวงก็ไปเย็บเย็บได้ นี่ก็คือแก้กรรมที่นี่แสดงว่าคนนี้ยังพอแก้ได้ก็หมอช่วยได้นี่มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อมันไม่ใช่เย็บเป็นเย็บไม่ได้หรอกหลวงพ่อเย็บไม่จ้างไม่เป็น นี่แหละเรามาคิดดูว่าโอ้กรรมของคนเนี่ย คน พ่อแม่กินเหล้าเอาเถอะนะ ลูกออกมานี่รับรองว่า เกือบทั้งหมดอะสองสามสี่ห้าก็ตามเถอะ ติดเหล้าหมดอะ ถ้าไม่มาพัฒนาจิตคนที่ลูกเนี่ย รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีพ่อกินเหล้าแม่กินเหล้าเลิกฟังธรรมละเด็ดขาด เมื่อไม่อยู่ในสภาพบ้านเดิมหนี ไปทำงานที่ต่างจังหวัดไปได้ยินได้ฟังธรรมว่าสุราเมรยะมัชฌัมปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกินเหล้าประมาทไม่ดีเลิก นั่นแหละเขาถึงจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเป็นคนใหม่ได้ นี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าใจในชีวิตว่าพุทธเจ้าสอนเรื่องตรง เรื่องกรรมเนี่ยเป็นชีวิตของชาวพุทธที่พุทธเจ้าสอนไม่เหมือนศาสนาอื่น ที่บางคนก็ไม่เชื่อเลย โลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี ตายแล้วศูนย์อย่างเงี้ยมันมันมีมาแต่โบราณโบราณมาแล้วมันตั้งแต่ทิฏฐิเดิมมันแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่า คนเรานี่มันตายแต่กายทั้งนั้นเหมือนทุกวันที่เราตายก็เอาไปเผาเนี่ย ไปตาย ตายแต่แต่ละคน นะ แต่ว่า เมื่อเราเนี่ย มีกรรมเป็นของคนเนี่ยตายเนี่ยทุกคนยังมีอยู่หนึ่งจิต จิตมันไม่ใช่ตายจะบอกให้ที่จิตของพระอริยสงฆ์เจ้าที่ว่าที่พระพุทธเจ้าท่านว่าเนี่ยจิตที่พ้นจากกิเลสโลภโกรธหลงนี่ต่างหาก จิตที่พ้นจากโลภโกรธหลงนี่ต่างหากเป็นจิตที่จะได้พ้นจากวิบาก หมายถึงว่าพระอริยสงฆ์เจ้าท่านมาชำระจิตให้บริสุทธิ์เนี่ยวิสุทธิเจ็ดเนี่ย ข้ามพ้นจากกิเลสตัณหาอุปทาน ข้ามพ้นอุปทานที่ยึดไว้ทั้งหมดจิตท่านบริสุทธิ์ผ่องใส นั่นแหละไม่ใช่พ้นอะไรหรอก พ้นจากราคะพ้นจากโทสะพ้นจากโมหะอิจฉามานะทิฏฐิหมายถึงพระอริยสงฆ์เจ้าท่านพ้นจากจิตที่ถูก กิเลสตัณหาเนี่ยลัดลึงไว้ท่านสลัดออกเท่านั้นเอง จิตท่านถึงประภัสสร จิต เป็นสิ่งที่ท่านพยายามพัฒนา จากการปฏิบัติในศาสนานี่แหละ ความโลภออกความโกรธออกความโลภความหลงความอิจฉาริษยา <coughs> สิ่งเหล่านี้พอออกจากจิตนี่แหละอริยบุคคลเป็นตรงนี้ไม่ตายหรอก ที่บอกว่าไม่เกิดและไม่ตายก็ตรงนี้แหละ พระพระพระอริยเจ้าเนี่ยท่านไม่เกิดไม่ตายก็ตรงนี้แหละท่านทำจิตประภัสสรนี่แหละ หมายถึงว่า มันไม่มีกิเลสเข้ามาจรมาแล้วประภัสสรมิทังภิกขเวจิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตเดิมเนี่ยจิตเราทุกคนนี่แหละผ่องใสดีงามอยู่แล้ว อาคันตุเกเสหิอุปกิเลเสหิเพราะมีอาคันตุกะคือกิเลสจรเข้ามาเท่านั้น อาคันตุกะก็คือกิเลสนี่แหละเข้ามาโลภเอ่ยโกรธเอ่ยหลงเอ่ย อิจฉาริษยาเอ่ยเนี่ยเข้ามาสู่จิต พอมันเข้ามาสู่จิตแล้ว นั่นแหละคืออาคันตุกะพระอุปกิเลสอันเนี้ยมันจรเข้ามาเราวางปกติซะ ฝึกอย่างเนี้ย ไม่ยินดีกับกิเลสนั้นโลภโกรธหลง ไม่ยินร้ายกับกิเลสนั้นโลภโกรธหลงเหมือนกัน เฉยปกติวางจิตซะ จบเลย นี่คือธรรมของพระพุทธเจ้า ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้อย่างนี้ดีแท้ เพราะนั้นน่ะมีวัดวัดเป็นสถานที่เป็นศาสนสถานที่ประกาศพระศาสนา ประกาศข้อธรรมของพระพุทธเจ้า วัดไม่ใช่สนามมวย วัดไม่ใช่เวทีมวยต่อยตี บุคคลผู้เข้ามาสู่วัดจะต้องเป็นผู้คนผู้ที่ได้ศึกษาธรรม ปริยัติให้มาก ก็อย่างที่อุปัชฌาย์ท่านสอนนะ อธิจิตตสิกขาเธอจงไปศึกษาใน จิตของเธอให้ยิ่งอธิศีลสิกขาเธอจงไปศึกษาในศีลของเธอหรือพระวินัยนี้ให้ยิ่งจิตตะ แล้วก็ปัญญา ให้ไปศึกษาเนี่ยก็หมายถึงว่าบวชแล้วต้องรีบศึกษาเร่งศึกษาถ้าไม่ศึกษาแล้วจะไม่มีอะไรเลยเป็นพระก็แค่เอาผ้าเหลืองมาปกห่มเหมือนผ้าเหลืองปกตอเท่านั้นเอง บวชก็ไม่มีความหมายบุญก็ไม่ได้ เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เอาเรื่องที่มันเป็นเหตุอย่างเนี้ยว่า วัดอาตมาจะพูดว่าวัดเป็นสถานที่ประกาศพระศาสนาคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้เข้ามาบวชจะต้องศึกษาธรรมศึกษาวินัย ศีลพระปาฏิโมกข์เนี่ย สองร้อยยี่สิบเจ็ดต้องหมั่นศึกษาไว้เพื่อเป็น ข้อป้องกันสติให้เคลื่อนเนี่ยให้เราเป็นผู้มีสติไม่เคลื่อน ทำให้เป็นผู้ที่น่าเคารพกราบไหว้ของ ศรัทธาญาติโยมสมนานัญจทัศนัง เมื่อญาติโยมได้เห็นก็เกิดมงคลว่าเออพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ยังมีอยู่ในในโลกนี้หนอ จะอยู่ในเมือง จะอยู่ในป่าถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เป็นพระที่ควรกราบควรไหว้ ต่างจากที่สมณะไม่ใช่นักบวช ปฏิญญาตนว่าเป็นนักบวชก็แค่ผ้าเหลืองปกตอเท่านั้นเอง เพราะนั้นวันนี้ก็ขอให้ ธรรมะแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์จงมี แก่ท่านทั้งหลายแม้นตั้งจิตปรารถนาแผ่บุญถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพชน เจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวร ก็ขอบุญทั้งหลายทั้งปวงนี้จงเป็นตบะเดชะพระวะปัจจัยแผ่ไปให้ไพศาล ขอกุศลผลทานข้าวน้ำโภชนาอาหารแผ่ไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรสเพสตา สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าจงได้รับส่วนบุญกุศลพ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบากแล้วแลขอกุศล จงกลับมาตอบสนองให้ทุกคนทุกท่าน จงเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยอายุวรรณะสุขภละ อยู่เย็นเป็นสุขในกาลทุกเมื่อทั้งปวงทุกคนทุกท่าน เทอญ